สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับเทรลเลอร์บรรทุกมันนะครับรุ่นบรรทุกห้าถึงเจ็ดตันนะครับ มาในขนาดคันซีนะครับเลรางน้ำหนาซีนะครับทับรางหนาสามขนาดนะครับกว้างอยู่สองเมตรยาวสามเมตรห้าสิบสูงเมตรหนึ่งนะครับ เปิดขางได้สามด้านร้าวบนถอดได้นะครับอ่าคันนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ เพื่อ FC ที่กำลังมองหาอ่าเทรลเลอร์ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ก็พร้อมใช้งานพร้อมทรงเลยนะครับ มาในสีน้ำเงินแดงนะครับตัวนี้ก็แจ่มๆเลยนะครับคันนี้ทางร้านจะแถมเป็นระบบไฟท้ายกับบังฝุ่นให้พร้อมนะครับยางตัวนี้จะเป็นยางเจ็ดร้อยขอบสิบหกนะครับ นี่กระทะกระทะน็อตหารูนะครับอ่านี่นะครับเพื่อ FC กำลังมองหาเทรลเลอร์บรรทุกมันไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้กับมอสลับรถนะครับสามสิบหกแรงฮอดเจ็ดสิบแรงนะครับ เพื่อ FC มักคันใหญ่ก็นี่ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ คันนี้ก็เป็นขนาดมาตรฐานเลยนะครับ ขนาดที่ FC กำลังเอาไปบรรทุกมันที่กำลังดีนะครับสำหรับครอบครัวนะครับสองคนฮอดสี่คนนะครับตัวนี้ นี่ก็ขึ้นมันได้ประมาณอ่าห้าตันฮอดเจ็ดตันนะครับตัวนี้ นี่ล้าวบนสามารถถอดได้นะครับ เปิดขางได้สามด้านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดขางให้เบื้องด้านหนึงก่อนนะครับว่าโอ้จับกล้องอยู่ผู้เดียวนะครับนี่เปิดขาง นี่ เปิดขางนะครับ นี่อึ๊บ นี่นะครับ จะสังเกตว่าเปิดขางนะครับกระบะจะบอติดพื้นนะครับตัวนี้ นี่กระบะติดพื้นนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เพื่อ FC ที่กำลังมองหาเทรลเลอร์ไว้ใช้งานนะครับ ทางร้านก็มีบริการทั้งเงินสดและการเงินผ่อนนะครับ มีบริการจัดส่งให้ฮอดบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทางได้เลย และก็เพื่อ FC อยากเบิ่งสินค้าที่ร้านนะครับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์จะอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ เบอร์โทรติดต่อกับ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้า นะครับ อีกเบอร์กับ ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปด ผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ